เปิดตัว Ram 1500 TRX กระบะที่ทรงพลังและแรงที่สุดในโลก พร้อมที่จะโค่นบัลลังก์ของ F-150 Raptor สุดยอดออฟโรดคันนี้จะแรงแค่ไหนไปชมกันครับ ในที่สุดก็เปิดตัวรุ่น production ออกมาให้ได้ชมกันเสียทีครับสำหรับกระบะ full size จาก Ram โดยในก่อนหน้านี้เป็นเวลาราวๆ 4 ปีที่มีการเปิดตัวกระบะต้นแบบอย่าง Rebel TRX Concept ออกมาสู่สายตาชาวโลก ที่ทาง Ram บอกว่ามันจะเป็นคู่แข่งหลักของ F-150 Raptor และทุกอย่างก็เป็นอันตรธานเงียบหายไปเป็นเวลาหลายปี จนสุดท้าย Ram ก็ได้เลิกประกาศเปิดตัว Rebel TRX รุ่นผลิตจริงเสียที และมาในนาม 2021 Ram 1500 TRX นั่นเองครับ โดยทันทีที่เปิดตัวออกมาก็เรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างมาก ทั้งจากรูปลักษณ์ภายนอก รวมไปถึงพละกำลังอันมหาศาลที่ถูกติดตั้งมากับตัวรถ จนถึงขั้นมีการพูดติดตลกกันว่า Ram 1500 TRX จะเป็นกระบะที่ทำให้ Ford F-150 Raptor สูญพันธุ์กันเลยทีเดียว แต่ในความเป็นจริงนั้นก็คงเป็นไปได้ยากเลยครับ สำหรับความพิเศษของ Ram 1500 TRX นั้น อย่างแรกเลยคือตัวรถมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง และนับว่าเป็นกระบะเชิงพาณิชย์ที่แรงที่สุดในโลกในตอนนี้ โดยพละกำลังทั้งหมดนั้นถูกปล่อยออกมาจากเครื่องยนต์ Hellcat V8 Supercharged ขนาด 6.2 ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุดได้ถึง 702 แรงม้า พร้อมแรงบิด 880 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์แบบอัตโนมัติ 8 สปีด ข้ามผ่านอุปสรรคด้วยระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อแบบพาร์ทไทม์ พร้อมระบบดิฟล็อกไฟฟ้า ด้วยขุมพลังที่แรงจัดเต็มขนาดนี้ทำให้ Ram 1500 TRX นั้นทะยานออกจาก 0 ถึง 60 ไมล์ได้ใน 4.5 วินาทีเท่านั้น และทำระยะทางแบบ quarter mile ได้ใน 12.9 วินาที ส่วนความเร็วสูงสุดของรถนั้นอยู่ที่ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากความแรงของเครื่องยนต์แล้ว ทาง Ram ยังได้เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับโครงสร้างของ 1500 TRX ด้วย โดยเป็นการใช้เหล็กที่มีความแข็งแรงสูงขึ้นและหนาขึ้น ทำให้ตัวรถนั้นมีน้ำหนักเพิ่มมาอีก 25% แต่ทาง Ram ก็เคลมว่าน้ำหนักที่เพิ่มมานั้นจะช่วยให้ 1500 TRX นั้นมีช่วงล่างที่แข็งแรงขึ้น สามารถช่วยให้เหินขึ้นลงเนิน หรือบุกตะลุยอุปสรรคต่างๆได้ โดยไม่ต้องเบรกเพื่อลดแรงกระแทกเหมือนกับรถคู่แข่งนั่นเองครับ ด้านระบบกันสะเทือนหน้าหลังนั้นถูกออกแบบมาใหม่เพื่อ 1500 TRX โดยเฉพาะ ระยะจากพื้นถึงใต้ท้องรถอยู่ที่ 11.8 นิ้ว ระยะยุบของสปริงด้านหน้าอยู่ที่ 13 นิ้ว และด้านหลัง 14 นิ้ว เฉือนคู่แข่งอย่าง Ford F150 Raptor ไปเล็กน้อยที่ทำได้ 13 และ 13.9 นิ้วตามลำดับ ด้วยความสูงของรถนั้นสามารถทำให้ 1500 TRX ลุยน้ำลึกได้ถึง 32 นิ้วอย่างปลอดภัยหายห่วง และเพื่อการทรงตัวที่ดีขึ้น 1500 TRX มีการปรับระยะห่างระหว่างล้อเพิ่มขึ้น 6 นิ้ว ระยะฐานล้อยาวขึ้น 0.8 นิ้ว ทำให้มีซุ้มล้อที่ใหญ่พอที่จะยัดยาง Goodyear Wrangler Territory ขนาด 325/65 เข้าไปได้ โดยยางรุ่นดังกล่าวนั้นเป็นยางที่ถูกออกแบบมาเพื่อ 1500 TRX โดยเฉพาะ ในส่วนของห้องโดยสารและการตกแต่งภายในนั้น 1500 TRX ได้รับการอัปเกรดใหม่ ตกแต่งด้วยโทนสีเข้ม เดินด้ายตะเข็บจริงที่มีสีตัดกับห้องโดยสาร หรือจะเป็นการเลือกวัสดุตกแต่งเองก็ได้ครับ หัวเกียร์นั้นถูกย้ายจากด้านหน้ามาไว้ตรงกลาง เพื่อช่วยเพิ่ม feeling การขับขี่แบบสปอร์ตมากขึ้น พวงมาลัยนั้นเป็นแบบ Multi-Function D-Shape พร้อม Paddle Shift ขนาดใหญ่ที่ทำจากอลูมิเนียม ช่วยให้การเข้าเกียร์แบบ manual ทำได้ง่ายและแม่นยำขึ้น แม้ในขณะหมุนพวงมาลัยอยู่ก็ตาม จอ Infotainment ขนาดใหญ่ 12 นิ้วที่ตั้งอยู่ตรงกลางคอนโซล ที่เป็นทั้งจอแสดงผลข้อมูลด้านมัลติมีเดีย และแสดงผลข้อมูลของตัวรถ จอแสดงผล Head Up Display ในรุ่น TR2 ขึ้นไป และเนื่องจากว่าเป็นรถออฟโรด 1500 TRX จึงมีหลายโหมดการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็น Normal Wet and Snow Sand Rock รวมไปถึงบาฮา นอกจากนั้นตัวรถยังมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์หลายจุด เพื่อช่วยปรับสมดุลของรถให้เหมาะสมและมีประสิทธิภาพมากที่สุด เช่น เซ็นเซอร์ Jump Detection ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับความสูงและรอบการหมุนของล้อ รวมไปถึงอัตราเร่งของรถ เพื่อช่วยให้ระบบของรถรู้ว่าตัวรถนั้นกำลังลอยอยู่บนอากาศ ป้องกันรอบของเครื่องยนต์พุ่งสูงขึ้นแบบฉับพลัน รวมไปถึงเซ็นเซอร์ตรวจจับการเอียงของตัวรถทั้งแบบหน้าหลังและซ้ายขวา และสำหรับค่าตัวของ Ram 1500 TRX นั้นถูกเปิดตัวออกมาที่ 69,995 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 2.18 ล้านบาท ยังไม่รวมภาษีนำเข้านะครับ ซึ่งจะมีการเริ่มเดินสายการผลิตภายในปลายปี 2020 นี้ และคาดว่าจะมีการส่งมอบให้กับลูกค้าได้ภายในต้นปีหน้า สำหรับ Ram 1500 TRX นั้นจะสามารถคว่ำบัลลังก์แชมป์ของ Ford F-150 Raptor ได้อย่างที่พวกเขาหวังไว้หรือเปล่า ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ และหากชื่นชอบข่าวสารของเรา กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ